สรุปคือ มาที่เฟิงหมิง station อ่านี่คือท่า สถานีรถไฟเฟิงหมิง วันนี้เราจะมากิน บุฟเฟ่ครับ ที่เฟิงหมิง ไปดูกันว่า มันจะมีรสชาติยังไงเหมือนที่อื่นบ้างไหม เอาแล้วมาถึงแล้ว ใช่หรือเปล่า เชฟเชฟเชฟ มาแล้วครับอ่าถึงแล้วครับร้านบุฟเฟ่ นี่ได้ยินพี่เขาบอกว่าเปิดใหม่ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
老板在这里。
ข้างใน เอาข้างในได้กันนะครับก็มันลมมันแบบนี้เป็นนิดหน่อยครับ
นั่งเลือกนั่งไปเลยเนอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยูทูบเบอร์ครับ
ยูทูบเบอร์ขอบคุณครับ
นี่ฮาวล้อบาน นี่คือเจ้าของร้านครับ เชิญเข้ามาเลย
เอาเก้าอี้มาวาง
เป็นลักษณะแบบนี้นะ
เดี๋ยวเอาเก้าอี้ให้
โอเคเป็นเตาแบบนี้เลย
วางกระเป๋านะครับ กระเป๋า
นี่กลางๆนี่แหละ เออ มาตั้งนาน นี่คือตู้เย็นนี่เครื่องดื่ม ประมาณนี้นะฮะ
เป็นไงบ้างสวยไหมโอเคเนาะ
ส่วนที่นี่ก็เป็น น้ำจิ้มครับ
เดี๋ยว ข้าวมีนะคะกินได้อันนั้นก็กินฟรีเดี๋ยวแอนจัดการให้เนาะกินหมูกระทะโอเคจ้ะไม่ได้คิดอะไรว่าเท่าไหร่แต่ว่าคิดเป็นหัวนี่แหละโอเคเบียร์พี่จะกินอะไรพี่ก็หยิบเอาเนอะ
โอเค
เบียร์ฟรีไหม
เบียร์ไม่ฟรี
<laughs>
อะไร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 
โอเคครับนี่คือคุณเจ๊ที่มาทำงานนี้ครับ เอาละครับนี่คือสิ่งที่เราจะกิน เมนูครับ
ผู้ใดสิไปวะ
น้องครับ กุ้งก็มีนะครับจะคิดต่างหากแค่ร้อยเดียวเองหอยก็มีนะครับจะเอาก็เอาอย่างละจานไหมครับ อร่อยนะครับ กุ้งตัวใหญ่นะ เอาคนเนาะ เอาอย่างละจานก็พอเนาะครับผม ไม่อยากกินอะไรเยอะๆ
นี่เป็นปูอัด ส่วนอันนี้เป็น หมูฮะ ใช่หรือเปล่าน่าจะใช่ นี่เป็น Happy Birthday ให้กับคนเกิดวันเดือนนี้ด้วยนะครับ ถึงไม่ใช่ของตัวเองแต่ว่าก็ Birthday ให้กับทุกคนเป็นที่เป็น เอฟ ซี อร่อยไหมครับ แซ่บอยู่อ่าแซ่บเขาพูดอร่อยไม่เป็นแต่เขาพูดคำว่าแซ่บเป็นโอเค หนุกๆคำๆนะครับไม่ต้องซีเรียสครับก็ค่อยกินครับ ว่าไงป้าป๋าลูกพี่ โอ้กินคำใหญ่คำโตด้วยครับอ่า
เป็นบ่าวแล้วพี่ สูงจน โอ้โหปากมันอย่างนี้เลยนะมันงอนนะ อันนี้หนูคิดคือสองชั่วโมงแต่นั่งยาวได้แต่ไม่
กลุ่มลอกกิน แล้วสร้างเพจลอกกินไหม
ช่วยกันถ่ายช่วยกันจ้าง ว่าจ้างเราก็แบ่งกัน ผมรอบจริง
อ่าคำหนึ่ง
มาจ้างผมรอบจริง
ขอขอได้ครับ
ช่วยกันถ่ายช่วยกันจ้าง ว่าจ้างเราก็แบ่งกัน
วันละวันละ
น้ำจิ้มสุดยอดครับ
อ่าคำหนึ่ง
ขอขอได้ครับ เอาล็อกอย่างเดียวได้เลยเอางานไปใส่เอาเรื่องงานมาใส่ไม่ได้